เอ้ยโอ้ยสายอย่างเลี้ยงลีลาไปเพิ่งหาสมุดสมหลุดย่ำสิได้ดอกเพิ่งเฮา ฉากแรกพบกับพระเอกหนุ่ม
โอ้ ก็เดี๋ยวยับยับเลยวะ
ลีลาการฟ้อนฝึกมาจากราชภัฏจังหวัดเลย
เออไพ่
พระเอก เบิงเบิงเบิงปากฟ้อน มีบาทมีสุด
เดี๋ยว พระเอกบ่
จ้า
พระเอกอยู่นี่คือแมงมุมแท้
โอ้ยอัตสิท่วงนะ
อยากฟังพระเอกล่ำ
น้ำลูก
กินบ่เป็นอยู่บ่ได้
เดี๋ยว ไอ้ฝ่าย พระเอกคือปากกว้างแท้
เอาการล่ำเขาก็ต้องอ้าปากกว้างๆล่ำชัดๆสิไม่แอคติ้งย่านตะผู้ให้ก็ได้ต้องเอาเสียงมาตรฐานมาก่อน
โอ้ต้องกล้าปากกว้างๆเสียงออกมาหมด
แมน
โอ้
เพราะมันออกมาลิ้นไก่อยู่เหลือเอา
โอ้กว้างมันก็กว้างโพด
ใช้อารมณ์
หัวใจห่วงแต่น้ำสาวตั้งแต่เขาหลังมาดังสวงเอาเหลือ
เออ
โอ้
ไม่หันก่อนครับ โอ้โทษครับจัดให้ครับจัดให้ไม่ยากไม่ยาก
ไม่เอา
พระเอก
ครับ
เพิ่นมาเห็น
เออแม่โอ้ยหน้าตาดีนะจะสั่นตัว
เออต้องแบบเฮ็ดดีตัวเรางานฟรีแหม
บ่แม่เจ้าภาพสปุ๊กปะนี่เอา
ใจสิว่า
หัวใจแม่ยก
วัดใจแม่อยู่
แม่ยกเรา
เดี๋ยว
เอาเงี้ยกี่บาท
อันเป็นอย่างพี่น้องโอ้ ครับไม่อยากจัดให้พระเอก
ไปเถอะ
ทั้งนี้ไม่เห็น
โอ้ยมาขายดีแต่ลูกใครแม่
ทั้งนี้ไม่เห็น
เอา
เมื่อจีรวยไปนาก็ตีเลี้ยงอีล่านนั่น
ใจสิว่า
เนี่ย อันมันแห้งเราแล้วเรียกว่าน่ะ
เฮ้ย ว่ามึงไปหาจับมาไม่ไป
ก่อนล่ำเนาะพอ โอ้จกเงินมาเลย
ไอ้
โอ้บอกม่วง
ยกกันจะได้ละกินแก้วม่วงกันน่ะ
เราก็ได้จบแล้วนะตะเงิน
ครับเดี๋ยวจัดให้ครับ
ยังเบิ่งอยากเบิ่งอีกด้วยแต่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผู้นี้ผู้นี้
เออท่านเห็นท่านเห็น เอาแยกไปวะนี่พ่อนะ
ย้ายฝ่ายเกินไป
ป้ากวางมากกระโดดเพิ่งมาจะจับกูได้ แม่น15 ปีแล้ว ป้าจะมาจับกูมาได้จับกูมาได้ใบลอยมาเนี่ย โอ้ยเงิน
จังแต่ละเจ้าอ้วนขึ้นเจ้าอ้วนขึ้นไม่จำว่าได้
นะ มืออื่นกูจะไปปล่อยลงบอกโย แมนแล้วเครื่องนึงเอามาอีก100แมนเลยบัดเนี่ย
เอารับไปเอกครับ
พระเอกรับเนี่ย
เอาเงินก้อนยังรับ
เออ
นั่น
โอ้ย
ตายแล้ว
ตายแล้วบาด ฟังแก
แม่ โอ้ยมวยไทยมันจะใช้ดอกลอยไทย ว้าย พ่อใหญ่พรศักดิ์สองแสง ไปใช้บริใส่ไฟงานดิ ไปใช้บริใส่ไฟงานนี่พรศักดิ์
เป็นยัง
เป็นยังไง
เราสองแสง
ได้อยู่มึงก็เล่นอีกเด้อ
เอาละลูก
ใจเสียง่าย
ใจสิว่า คิดเห็นหน้า สาวท้องไข่เท้าบอกเป็นตา
ความหาความแพง
กูคือการแท่นพระเอก
เป็นให้ผมบุญ
แม่มีหอดบ่ลบลบ
ชื่อซื้อว่าอะไร
บุญสู้
บุญสู้
ครับ
บุญสู้
หวนที่หลังโหลดบ่อเด้อ ต้องไข่สู้ อยู่จังเด้อ
เป็นห่วงผู้สาวมันอยู่จังได กินจังได
มันเป็นใส่บุญเลยเป็นท่านไหน
โอ้ย
อินเนอร์อินเนอร์
อินเนอร์
จงเงินให้เอาบ่นี่
บ่แม่น
โอ้นับจะซื้อ
เดี๋ยวผู้อื่น
พี่น้องเอ้ย ผมสว่าบุญสู้สนอครับ บวชอยู่วันนี้หลายฝ่าหลายปีแล้วตั้งแต่ท้องไข่ตายในจากก็แล้วที่ไม่หมอการหน้าผากไปเท่านี้ท้องไข่เพราะท่านได้มาเกิดอยู่บุญสู้เลยว่าสินางถ่ายอยู่นี่สนอครับ
เออนั่น
ลูกนี่เด้อมองนี่แห่งสิมวน
เออ ตามเรื่องตามเล่าก็
ตั้งละ
ปานวันนั้นยังคง
เป็นไผมาก
มาไก่ห้องหัวสี
โอ้ยห่างเอ้ยเราจะได้บ่ฟังแค้นแต่อย่างนี้แม่
แค่นั้นล่ะว่าฟังหนูน่ะ
ผู้สิแม่น รับกันรับซื้อๆบ่สิงานว่าเห็นหยังลุงพงลุงกวาง
อ้าวยายจะมาฟังกันก่อนรับคอยตี
จังไรล่ะลูก
ป่านนั้นนั่นยังโค้งฮะเด้
โอ้ก็เลยหมุนวนอยู่หั่น
จ้า
โอ้ยที่ปอบไปดังเงี้ย
นี่อีละบาท โอ้เอาเงิน
โอ้นี่แหละคนผู้ดีมันก็ได้เงินธรรมดาละ
น่ะ
โอ้แต่
โอ้ยด่าโอ้ยด่า
โอ้นั่นปลาดำจริงน่ะ
แอน
ไอ้บุญสู้ ไอ้บุญสู้
เอา
ปาน
ไอ้บุญสู้
ปานดำปาน
แม่รถน้อยต่ำหมาว่ะเนี่ย
เอามันขึ้นเอามันขึ้น
ไอ้บุญสู้อยู่นั่นก็บ่บอกป่านเนาะ
เอามันลุกเอามันลุก
โอ้มาป่านจะเอาลุก
มือเดียวยกขึ้นเลยบาดนี่
ว่ามวยปล้ำญี่ปุ่น
ตั้งสติดีๆ พี่บุญสู้ ป่านมาหาอายแล้ว
ไม่สิมาตายก่อนจะเหลือ
จอคอ ป่าน
จ้า
ใส่ว่าป่านจะมาหาพี่ตั้งโดน ป่านเป็นหยังคือหัวตะมาน้อง
โอ้ย ป่านมาบ่ได้ไหมพี่บุญสู้
มันเป็นหยังละน้อง
ป่านออกจากหีแม่บ่ได้
มันเป็นหยัง
ช่องคลอดแม่ป่านบ่เปิดแม่พ่อ
โอ้ย
พอมาหอดจังสิละให้พี่กอดพี่หอมแม่ป่าน พี่คิดฮอดหลาย
คิดฮอดหลาย
ยายสาลี สากนี่ล่ะเจ้าภาพนำจ้าง 10 เจ้าภาพเมื่อวาน
ความรักอมตะ
เออ 10 ชาติ 20 ชาติก็จื่อกันได้
ลงศาลามาเฝ้าเห็นภาพอย่างเต็มตา พี่บุญสู้ เอามันเป็นหยังเจ้าก็เอิ้นบ่ปาก พี่ นั่งเว้ากับไผบ่กันนะ พี่บุญสู้ สู้
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย เป็นหยังเจ้าก็เอิ้นบ่ปากแท้
เอา อีแก้วหนามา มึงตีกูเฮ็ดหยัง
เอา ข้อยก็เอิ้นเจ้า เจ้าบ่ปากหั่นเด้
เอิ้นหยัง
พี่บุญสู้
กูบ่แม่นบุญสู้
เจ้าเป็นไผ
กูบุญลี่
โอ้ ยังสิมีบุญนำเขาอยู่
เนี่ย เอา โอ้ย แม่ข่อยตั้งนี่
ภาษาตาซ้าย
สวัสดีค่ะ มันไอ้บุญสู้ล่ะอยู่ไส
พูดเขาว่า
เขาบอกกันจอยออยู่พุ่นไปอีปาน
โอ้ย ปอบฟาดมึงเอ้ย มึงละบ่ย่านอย่างติดมือมึงจักเม็ดเนาะ
เอาจะไปยังมันสองอันนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปแต่งตัวไหม
เออ
ตุข่อยรับเป็นเมีย ตุข่อยเลือก
ไปแก้ชุดพี่ ไอ้บุญสู้ สู้ เอาบ่ย่านอย่างอีหลีติละ สู้ สู้
แม่มันนี่
ไอ้บุญสู้ต้องเจรจากันเรื่องมันบ่ทัน อ๋อ
แอว แอวเช็ดเลยไป
ตีกูจะรบหัวหลุด
จักสิทำจังใดแล้ว น้องสาวโตนั่นมัน
ฝากไว้ก่อนนะ
บอกไปมักพื้น อ้ายบุญสู้ผู้นี้จะฝันพอสิแต่งงาน มึงอย่ามาหน้าด้านหาสร้างเรื่องอัปปี จันสีอายเต็มที่พ่อแม่มีตระกูลฉัน คนคือกันยามนา เรือยังหลงศรัทธา บ้านบ้าน
โอ้ย สมองกูยังบ่น้อย
ไอ้บุญสู้มึง ว่ามาหวังแปง แย่งเอาหนาดื้อๆคันมึงตึกกระส่วน เข้าใจว่าอีปาน
ฝากไปก่อนนะอีจันจีมึงอ่ะ
อีปาน
อีหยังใหญ่
กูเคยเตือนมึงแล้วหนังสามแก้วผูกบอยู่เนาะไฟตัณหาสิงสู่สร้างสิมาหนาด้านมาหารแย่งผู้ตาวกู ซ่าอย่างมึงมีปากอยู่หน้าผากกูแหงมีอยู่ด่ากูนี่มันไปมาผ่านมาแจกกูจะเกลียด
เฮ้ยทั้งหน้าทั้งหน้า
เฮ้ยจันจี
ลา
ว่ามันหยองแต่ผมมึงหยองมาหมอยมึงบุตรี
โอ๊ยมันก็ยอมบนทุกมองหันละ
มึงจีมาเถียงกับกูตั้งไหนอันนี้พี่บุญสู้ของป่านได้หลายใหญ่
โอ้ยของกูกูว่าวัดนะว่ากูล่างเล่า
อันนี้ไอ้บุญสู้กับจังมาของกู ในเสียง
กันยังว่าของ
กะจังมาของป่าน
ของ
กะจังมาของป่าน
ของ
ของมึงตีใหญ่
มึงคนตายเรียกคนใหญ่อย่างนี้
ของมึง มึงไปจากไหนแท้
พอพอ
มึงหูจะบอกว่ากูเห็นโลกอาชีพโลกขาสัตว์เก่าอ่ะ
สาวจันสีถึงตีนแล้ว
พอแล้ว
มันเป็นท่านหวันมองมึงโศก
ว่าแม่นกูโศกแม่นล่ำเรื่องนี่แม่ ล่ำเรื่องนี่ผู้ใดโศกสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อันมึงตีอีนี่ไปค้นหัวดิดิ
อีหลีตีใหญ่มันได้มึงนี่บ่แม่
ผู้เจ้าหัวอีหลีตี
อีหลีบ่ เอาแล้วตีบ้างไหม
หัวฟาดหัวแห้ง
เอาไหมพี่ใหญ่ หัวอีหลีบ่
หัวแห้งหลาย หัวอย่าคืนเอิกไหมล่ะ
หัวอีบ้องจะมาดอกนี่หัวบ่
จ้ะ
ดอกนี่ถ้าหัวคักๆแล้วเด้อแม่เด้อ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเศร้าหัวแล้วล่ะ มันซ้ำแล้วเพิ่นว่า
อันที่ซ้ำนี่นะผามึงซ้ำได้ใหญ่
บ่แมน
เนี่ย
อันเส้นเลือดในสมองกูจะแตกแล้วเนี่ย
อันจักจี้
สี
เออ
จันสี เอา
อีสานสวนเนี่ย
เอา คอยซื้ออย่าง
กัน มึงน่ะซื้อจันสีโอ้กูนี่อีปาก
อ๋อ
ชาติชั่ว
ก็กูก็เริ่มแล้วเนาะตีเต้าหัวกูไหล
หาได้ดัก
นี่เนี่ยบุญสู้ผู้เนี่ยกูมาวัดมาว่ากูหัวโลกโลกเนี่ยของกู
แต่จังมาของกู
ของกู
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตดมันเดี๋ยวตดมัน
มันกินแม่มันเอียงเนาะ
พอ
มึงอย่าดิ
เป็นหยังบ่ห้ามเขา
แต่มึงบ่ตีกูก็ย่างยากอยู่ เอาจังซี่ ใครอยากได้ยายทั้งสองคน <coughs> กูจะปันให้
ปันซะพ่อ ปันซะ ยุติธรรมที่สุดแล้ว ให้เจ้าปัน
ปันไม่ยากหรอก
บ่ยอม
มีดตัดเครื่องปัด
ตัดเลย
ส่วนเทิงนี่ให้อีนี่
เออ เอาไป เอาดูมาข้างล่าง มาข้างล่างเนี่ย
ตัดส่วนขาดิ
เอ๊ะ
ขานี่ให้อีนี่
เอา เอ๊ะ ตัดเครื่องก็ยังจะมา
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพ่อ แล้วมองนี่พ่อจ้องมาอย่างไรพ่อ
มองนี่กูจะเอา
ก็จะเอาไปหยัง
กูจะไปตื้มของกู
หัวปาน
จ้า
พ่อใหญ่ซาลีแล้วก็จะไปเติมของเล่าหันหลัง
แล้วเอาสิไปเอาไปตื้มแม่นหยังละเอื้อย
หำเล่าเลย
ฮะ
พี่น้องคนดูจักคน
โอ้ย
ปาน
ปาน
ฮะ
อาจังสี่ซะละ
อะไรละเยย
เพื่อความลงโต
เออ
คันบักบุญสู้สิผู้ให้ป่านนี้ มึงเอาไปซะ
โอ้ย กูกะบ่เอา
เอา
เล่นแม่มันแห้งขึ้นซุมื้อซุมื้อ
อย่าเด้ อย่าเด้
อย่าเด้พ่อ
ถือไม้กูนำ
กูจะขับคอกู
ไปพ่อ
เอา
เอา
พี่น้องตบมือให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้ครับแฟนๆ ครับ
เดี๋ยว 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 เอาเกิบก้นไอ้เอ็มได้ฝ่าประกาศมานั่น
ลืมเกิบว่ะ ส่งต่อความสุขกับงานโชว์ในช่วงต่อไปจากพวกเราทีม